Persónufornöfn í föllum og forsetningar.
คำบุรุษสรรพนามและคำบุพบท วิดีโอนี้เราจะแนะนำคำบุพบทที่ใช้กับคำสรรพนามนะคะคำบุพบทในภาษาไอซ์แลนด์จะแสดงให้เรารู้ว่าคำนามหรือคำสรรพนามอยู่ในช่องไหน ถ้าเป็นช่องที่เป็นรากฐานของคำ คำที่แสดงให้รู้ว่าคำบุรุษสรรพนามจะอยู่ในช่องนี้คือคำกริยา að vera เป็นอยู่คือคำกริยาเป็นอยู่คือที่ใช้กับเหตุการณ์ปัจจุบันมี
Er, ert, erum, eruð, eru.
และคำกริยาที่ใช้กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วมี
Var, varst, vorum, voruð, voru.
คำบุพบทที่บอกให้รู้ว่าคำสรรพนามที่อยู่ในช่อง þolfall คือช่องที่พูดถึงหรือเกี่ยวข้องมี
Við, um, á, með, fyrir, í.
และคำอื่นๆ ก็ยังมีคำอื่นๆอีกนะคะคำบุพบทที่บอกให้เรารู้ว่าคำสรรพนามที่อยู่ในช่อง þágufall คือช่องที่เป็นกรรมของประโยคคือ
Hjá, frá, af, úr, með, fyrir, í.
และยังมีคำอื่นๆอีกนะคะคำบุพบทที่บอกให้เรารู้ว่าคำสรรพนามที่อยู่ในช่อง eignarfall คือช่องที่แสดงความเป็นเจ้าของคือ
Til, án.
และยังมีคำอื่นๆอีกนะคะ
Persónufornöfn í föllum.
การผันคำบุรุษสรรพนามในรูปของเอกพจน์ ซึ่งจะอยู่ในช่องของรากฐานของคำ อยู่ในช่องที่พูดถึงหรือเกี่ยวข้อง อยู่ในช่องที่เป็นกรรมของประโยค อยู่ในช่องที่แสดงความเป็นเจ้าของ ในรูปของพหูพจน์ ในช่องที่เป็นรากฐานของคำ ในช่องที่พูดถึงและเกี่ยวข้อง ในช่องที่เป็นกรรมของประโยค ในช่องที่แสดงความเป็นเจ้าของ Nefnifall เป็นรากฐานของคำ บุรุษสรรพนามเอกพจน์ที่อยู่ในช่องนี้คือ
Ég, þú, hann, hún, það.
บุรุษสรรพนามพหูพจน์ที่อยู่ในช่องนี้คือ
Við, þið, þeir, þær, þau.
ในช่องนี้คำกริยา að vera เป็นอยู่คือ จะแสดงให้รู้ว่าประโยคอยู่ในช่องรากฐานของคำนะคะ
Nefnifall.
ช่องนี้นะคะจะยังเป็นรากฐานของคำอยู่ คำกริยาที่เข้ามาช่วยคือ
Að vera.
เป็นอยู่คือ เรามาดูตัวอย่างประโยคเหตุการณ์ปัจจุบัน
Ég er kona.
ฉันเป็นผู้หญิง
Þú ert maður.
คุณเป็นผู้ชาย
Hann er strákur.
เขาเป็นเด็กผู้ชาย
Hún er stelpa.
หล่อนเป็นเด็กผู้หญิง
Það er barn.
มันคือเด็ก
Við erum útlendingar.
พวกเราเป็นชาวต่างชาติ
Þið eruð nemendur.
พวกคุณเป็นนักเรียน
Þeir eru menn.
พวกเขาเป็นผู้ชาย
Þær eru stelpur.
พวกหล่อนเป็นผู้หญิง
Þau eru fólk.
พวกเขาเป็นคน
Þetta er ég.
นี่คือฉัน
Hann.
นี่คือเขาผู้ชาย
Hún.
นี่คือหล่อน
Það.
นี่คือมัน
Þetta ert þú.
นี่คือคุณ
Þetta er hestur.
นี่คือม้า
Þetta erum við.
นี่คือพวกเรา
Þetta eruð þið.
นี่คือพวกคุณ
Þetta eru þeir.
นี่คือพวกเขาผู้ชาย
Þetta eru þær.
นี่คือพวกเขาผู้หญิง
Þetta eru þau.
นี่คือพวกเขา
Þetta eru bílar.
นี่คือรถหลายคัน
Þetta eru hús.
นี่คือบ้านหลายหลัง เรามาดูตัวอย่างคำกริยาเป็นอยู่คือ ที่ใช้กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ
Ég var kennari.
ฉันเคยเป็นครู
Ég var ekki skotin í neinum þegar ég var ung.
ฉันไม่ได้หลงรักใครเลยเมื่อตอนที่ฉันยังเด็ก
Þú varst skólastjóri.
คุณเคยเป็นอาจารย์ใหญ่
Þú varst svo góður við mig.
คุณเคยดีกับฉัน
Hann var sjómaður.
เขาเคยเป็นชาวประมง
Hún var læknir.
หล่อนเคยเป็นหมอ
Það var hús.
มันเคยเป็นบ้าน
Það var gott að heyra frá þér.
มันดีที่ได้ยินข่าวคราวจากคุณ
Það var ekki sól þegar við stigum út úr flugstöðinni.
มันไม่มีแสงอาทิตย์เมื่อตอนที่เราก้าวออกไปจากสนามบิน
Við vorum kennarar.
พวกเราเคยเป็นครู
Þið voruð nemendur.
พวกคุณเคยเป็นนักเรียน
Þeir voru hermenn.
พวกเขาผู้ชายเคยเป็นทหาร
Þær voru fallegar.
พวกหล่อนเคยสวยงาม
Þau voru saman.
พวกเขาเคยอยู่ด้วยกัน เรามาดูสรรพนามในช่องที่พูดถึงหรือเกี่ยวข้องนะคะ บุรุษสรรพนามเอกพจน์ที่อยู่ในช่องนี้คือ
Mig, þig, hann, hana, það.
บุรุษสรรพนามพหูพจน์ที่อยู่ในช่องนี้คือ
Okkur, ykkur, þá, þær, þau.
คำบุพบทที่บอกให้รู้ว่าคำสรรพนามอยู่ในช่องนี้คือ
Við, um, á.
With ในที่นี้นะคะไม่ได้แปลว่าพวกเรานะคะแต่จะแปลว่ากับ
Talaðu við mig á eftir.
ให้พูดกับฉันตอนหลัง
Hún er alltaf svo önug við mig.
หล่อนอารมณ์เสียกับฉันเสมอ
Það er viðtal við hana í sjónvarpinu.
มันมีการสัมภาษณ์กับหล่อนในทีวี
Um.
เกี่ยวกับหรือพูดถึงหรือเกี่ยวข้อง
Hann er alltaf að hugsa um hana.
เขาคิดถึงเกี่ยวกับหล่อนเสมอในประโยคนี้ก็คือกำลังพูดถึงเกี่ยวกับหล่อน
Mig langar ekki að tala um þá sem eru dánir.
ฉันไม่ต้องการพูดถึงพวกเขาผู้ชายที่เสียชีวิตแล้ว
Ég gretti mig.
ฉันทำหน้าแปลกประหลาดตรงนี้นะคะเมื่อเราใช้คำกริยานำหน้าคำบุรุษสรรพนามในช่องนี้ก็จะใช้คำว่า mig ตามหลังคำกริยานะคะ
Ég læsi mig inni í herbergi og læt þau grátbiðja mig um að koma út.
ฉันปิดประตูขังตัวเองไว้ในห้องเพื่อที่จะให้พวกเขามาขอร้องฉันให้ออกมาข้างนอก
Hann horfði brosandi á hana.
เขามองหล่อนด้วยรอยยิ้มคำว่าเอานะคะเป็นคำบุพบทในประโยคนี้แปลว่าด้วย
Ég ætla að spyrja hann.
ฉันจะถามเขาคำกริยา að spyrja นำหน้าคำบุรุษสรรพนามในช่องนี้นะคะ
Mig langar að biðja þig að vinna lengur.
ฉันต้องการที่จะขอร้องคุณให้ทำงานนานอีกหน่อย
Þágufall.
มาดูในช่องที่เป็นกรรมของประโยคค่ะบุรุษสรรพนามเอกพจน์ที่อยู่ในช่องนี้คือ
Mér, þér, honum, henni, því.
บุรุษสรรพนามพหูพจน์ที่อยู่ในช่องนี้คือ
Okkur, ykkur, þeim, þeim, þeim.
คำบุพบทที่บอกให้รู้ว่าคำสรรพนามที่อยู่ในช่องนี้คือ
Hjá.
กับข้าง
Viltu sitja hjá mér?
คุณจะนั่งกับฉันไหมคำบุพบทในประโยคนี้ก็คือเหี่ยวแปลว่ากับ
Flott hjá þér.
ดีกับคุณหรือคุณทำได้ดีประโยคนี้คำบุพบทจะแปลว่ากับ
Er veislan heima hjá honum?
มีปาร์ตี้ที่บ้านของเขาใช่ไหมตรงนี้คำบุพบทจะแปลว่าที่
Það er gott hjá henni að koma heim.
มันดีสำหรับหล่อนที่กลับมาบ้าน ตรงนี้นะคะคำบุพบทจะแปลว่าสำหรับ
Frá.
จาก
Er bréfið frá þér?
จดหมายนี้จากคุณหรือเปล่าคำบุพบทในประโยคนี้ก็คือจาก
Heyrðir þú eitthvað frá honum?
คุณได้ข่าวคราวอะไรจากเขาบ้างไหม
Blómin eru frá henni.
ดอกไม้เหล่านี้จากหล่อน
Óskirnar eru frá þeim.
คำปรารถนานี้จากพวกเขา
Af.
คำบุพบทคำนี้แปลว่าจากหรือใน
Er þessi peysa af þér?
เสื้อตัวนี้จากคุณหรือเปล่า
Myndin er af okkur.
ในรูปภาพคือพวกเราคำบุพบทในประโยคนี้นะคะจะแปลว่าใน
Ég gaf svo mikið af mér.
ฉันให้ไปจากฉันเยอะมากคำบุพบทในประโยคนี้นะคะ af ก็คือจาก
Úr.
แปลว่าจากออกจาก
Tannlæknirinn dró tönn úr mér.
หมอฟันถอนฟันออกจากฉัน
Á ég að hjálpa þér?
ฉันต้องช่วยคุณเหรอ
Viltu sýna honum vinnustaðinn?
คุณช่วยพาเขาดูที่ทำงานหน่อยได้ไหมคำบุพบทบางคำใช้ได้ทั้งในช่อง þágufall และ þágufall
Þolfall: með. Ég fór með þig til læknis.
ฉันพาคุณไปหาหมอ
Er allt í lagi með þig?
คุณโอเคหรือเปล่าทุกอย่างกับคุณโอเคหรือเปล่าคำบุพบท með จะแปลว่ากับในประโยคนี้นะคะ
Þágufall.
มาดูในช่องที่เป็นกรรมของประโยคค่ะ
Með.
แปลว่ากับ
Ég fór með þér til læknis.
ฉันไปหาหมอกับคุณคำบุพบทในประโยคนี้คำว่า með แปลว่ากับ
Viltu koma með mér í leikhús?
คุณจะไปโรงละครกับฉันไหม
Mig langar ekki að vera með þér.
ฉันไม่ต้องการจะอยู่กับคุณคำว่า fyrir ในช่อง
Þolfall: Hringdu í lækni fyrir mig.
โทรหาหมอให้ฉันหน่อยคำบุพบทคำว่า fyrir ในประโยคนี้ก็คือให้มาดูคำว่า fyrir ในช่อง þágufall ค่ะ
Ég velti fyrir mér hvernig ég gæti opnað baunadósina.
ฉันคิดว่าฉันจะทำอย่างไรเพื่อที่จะเปิดกระป๋องถั่วให้ได้คำบุพบทในประโยคนี้นะคะจะแปลว่าเพื่อที่คำว่า í ในช่องของ þolfall คำว่า í นะคะจะแปลว่าเอาหยิบจับ
Þá næ ég í þig, sagði pabbi.
ถ้าเช่นนั้นฉันจะไปเอาคุณออกมาพ่อบอกคำบุพบทคำว่า í ในประโยคนี้จะแปลว่าจับหรือเอาค่ะ
Þú átt að koma fram og bursta í þér tennurnar.
คุณต้องออกมาข้างนอกและแปรงฟันของคุณคำบุพบทคำว่า í ในประโยคนี้จะแปลว่า ของในช่องที่แสดงความเป็นเจ้าของบุรุษสรรพนามเอกพจน์ที่อยู่ในช่องนี้คือ
Mín, þín, hans, hennar, þess.
บุรุษสรรพนามพหูพจน์ที่อยู่ในช่องนี้คือ
Okkar, ykkar, þeirra, þeirra, þeirra.
คำบุพบทที่บอกให้เรารู้ว่าคำสรรพนามอยู่ในช่องนี้คือ
Til.
ถึงไปถึง
Komdu til mín í kvöld.
มาหาฉันเย็นนี้
Hann brosti til mín.
เขายิ้มให้ฉันคำบุพบทในที่นี้จะแปลว่าให้
Má ég hringja til þín á morgun?
ขอฉันโทรหาคุณพรุ่งนี้ได้ไหมคำบุพบทในที่นี้จะแปลว่าหา
Gjöfin er til þín.
ของฝันนี้ถึงคุณคำบุพบทในประโยคนี้คำว่าทีลแปลว่าถึง
Ertu að fara til þeirra?
คุณกำลังจะไปหาพวกเขาใช่ไหม
Án.
โดยไม่มี
Ég get ekki lifað án þín.
ฉันไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่มีคุณ
Ég sé ekkert án gleraugna.
ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยโดยที่ไม่ใส่แว่นคำบุพบทในประโยคนี้ก็คือโดยไม่มี
Því sagði hún okkur að reyna að tala saman án sín.
ทำไมหล่อนถึงบอกให้พวกเราพยายามพูดคุยกันโดยที่ไม่มีหล่อนคำบุพบทในประโยคนี้คำว่าเอาแปลว่าโดยที่ไม่มี
Ég sakna þín.
ฉันคิดถึงคุณ
Við söknum hennar.
พวกเราคิดถึงหล่อนหวังว่าทุกคนเข้าใจการใช้คำบุพบทนำหน้าคำบุรุษสรรพนามกันมากขึ้นนะคะ